สาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้า เทวดาทั้งสี่ ธรณี น้ำ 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 เมขลา ท่านนี้พระอินทร์อยู่ฟ้าเป็นใหญ่ในสวรรค์ กลางนี้ก็วันทางโลกมีเก่าตึงขึ้นทาง มาจะขังไข่เอิ้นเชิญมาเสด็จด่วน จับจ้องควันนอดเก่งแข้งขาผู้สีลำ คุณบิดาอีกสันนิพร้อมพระมารดา เลือกคุณลาอัศวินท่านพระอินทร์ยอให้อย่าได้ไล่หนีข้าที่ครูบายังกระหม่อม เชิญเดิมพอเชิญมาหมดพักผ่อนมาอารมณ์ผู้โซเนว กับทั้งคุณพันแก้วแนวโนมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ในสกุลนี้ พระฤาษีในถ้ำทรงธรรมขันแจง ขอให้เล่นจากธรรมงานกาจ้องมัน ให้มีฤทธิ์เดชกาปากว่าตาขยา ให้ถูกใจคนมาพิมลหูโหหก ให้สมองของข้าปัญญาไว้ได้ทาง วันอันใดของแก้วแววกาทางเดียว เอาเกียกแก้วพรเกียก แม้นในสลัมพังจะประวัติสาพชันกอม อาจารย์สอนตัวผมล้วนพลังหันจีบ่ได้มีงานหลอกสองมาก่อนย่อเดิม ปันน้องอยู่น้องถึงย่อไว้วางเสียม ตั้งได้มีบ่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเดือนเดือนมา อยากมีข้างแนวเดินให้ว่องไวใจกล้า เขาสิฟังเสียงข้าวิชายังมนต์เว ปานเพียงยิ่งนั่นลอยบินใส่กระสังตาม แม่นในสิทิมใช้น้ำลงลงในสมุทร ไปพ่อปั่นเป็นหมดปีกคุ้มมองไป หันจะนำคนข้างจะมีไตยังเดือ ดื้อคุณพ่อเขาสิใส่ยามเบื่อระเบิดกินบางมากยิ่งแต่กะยังทอง วันนี้ข้าเรียกร้องเอิ้นทางงานประชัน ดูอาการทักลับจะนำคนเด่นหน้าอุปมาคือหมายมาวินเขาดิน อัศวินพงข้าไปจากใดดังหมาย ผมขอไหว้อรหังสัมมา ผมขอไหว้อรหังสัมมา โอ้ ยกมือขึ้นมาสารนังบังคม
ตอนนี้หมอลำกลอนกำลัง
หมอแคนลงหาปลาแต่น้ำสะแทกหลาย มันมีสีเป็นแบบนี้ มันบ้านอยู่กะแทก เป็นไดเมื่อวานได้จักโลท่า 3 โล โอ้ สนุกหาอยู่หากินโพดเนาะ คนอยู่ใกล้กะแทกพี่น้อง เอาดีใจละ เอาลงไล่หน่อยไปเลย เพราะว่าหมอแคนบ่ค่อยได้เป่าใส่กันและบ่ฮู้สาวกัน จะเป็นดีใจจังเลย เจ้าเป็นคนอำเภอกู่สวนแตง หมอลำผมเป็นคนตำบลบ้านใหม่ อำเภอบ้านใหม่ ตำบลแดงใหญ่ เจ้ามันตำบลกู่สวนแตง ก็ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้อง หมอลำก็มีอยู่เท่านี้ล่ะ บ่มีหลายดอก อำเภอบ้านใหม่ก็พี่น้องได้มาซอย บ่ทันโดนดอก เฮาก็สิได้ไปงานกู่สวนแตง ถือว่าเป็นบุญบ้านเฮา สิได้เว้าต่อๆ กันไปอยู่ ประวัติกู่สวนแตงเป็นจั่งใดเดียว สิหาเรียบเรียงจั่งสิมาลำให้พี่น้องฟังเด้อ มื้อนี้มาซอยกันก็พอสมหนสมควร ดีใจที่สุด ท่านอาจารย์เด้อ อาจารย์สงวน มื้ออื่นวันที่ 19 พวกผู้ข้าสิไปซอยงานอยู่บ้านทองแค อำเภอเมืองพล เริ่มแต่ 3 โมงไปฮอดบ่าย 3 ซุมนี้ไปหากิน วันที่เนี่ย โอ้ย อีหล่าเอ้ย อยู่ดีมีแฮง เอา บ่เป็นหยัง โลกนี้ไปตามจังหวะจะโคนแล้ว แต่ว่าสิเป็นไปจังใดมาจังใด หมอลำซุมนี้บ่เป็นหยังได้
ของเทศบาลนะคะ
โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี เบาส้มเบาหวานก็บ่มีนำหมู่ ถือว่าเป็นบุญที่สุดแล้วเด้อเอ้ย อายุฮอดปานนี้ 70 ขึ้นแล้ว แต่ว่าผมบ่ทันหงอกจักเส้น บ่ทันได้ย้อมผมนำเพิ่นเด้ เป็นบุญเจ้าของ อ่ะ บัดนี้มันจะเว้าหลายหลายครั้ง ยาวมันเลยสิได้ไปไผไปมัน ตัวพญาละ
อันนี้ผักบุ้ง โอ้ กันเลย
บัดมุดน้ำคือมุดเก่งแท้ บัดยอดมันสิยอดบ่เก่งติ เอาฟ้อน
ตัวใหญ่เลยค่ะ
ฟ้อนเจ๊กแมว โอ้ย ท่านวัฒนธรรมอำเภอ คันหมอลำได้ยินผู้ดีคือยายแมวสู่ฟัง ผู้ข้าสิรับใช้แต่ผู้เดียวเท่านี้ล่ะ ฟ้อนใส่คือสิมีแฮง คือสิเป็นตาอุ่นสนิทในใจน่ะ ว่าจังได๋เนี่ย เสี่ยทุนก็บ่ได้ยินดอก ไม่ได้ยิน อายุมั่นขวัญยืน รวยเนี่ย ให้แต่รวยตื่มเด้อ คุณแมวเด้อ เศรษฐีชั่วเทียลี หาอยู่หากินนำกัน โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นี่ล่ะคนฮักกันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาสิเด้อ อันเจ้าตกมันแล้วเจ้าไปเฝ้าบ้านให้เสี่ยทูนมาเด้อ บอกว่าลุงอมสั่งว่าให้เจ้าไปตบรางวัลมาสิเด้อ คันว่ามา คันลงจากงานไปนี่มีเรื่องกันเลย มื้อนี้เอามาหกนัดพุ้นเด้อปืนน่ะ
ฮอลแลนด์
บ่ได้หมอลำซุมนี้หมอลำจาก ขอบคุณครับ วัฒนธรรม